ฉันก็เออ จะมาเปิด Q แอนด์ เอ นะไอเดนนะคะ ใครอยากจะให้ทำอะไรบอกมา เดี๋ยวตอนบ่ายมาทำให้ เพราะว่าอะไรเหรอ วันพรุ่งนี้เปิดแล้วอะวันพรุ่งนี้ ดิฉันลุกไปได้ป่าสลบ ซึ่ง สี่จังหวะ แก ฉันเต้นไม่เป็น เออช่างมันนะคะ ตอนนี้ร้อนมากๆ กินข้าวเสร็จเมื่อกี้แล้วจะมาให้ทุกคนดูไง เย่ ใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ ใครอยากถามอะไรบอกมาเลยค่ะ รีบๆพิมพ์กันมานะ เพราะว่าอะไรเราจะมาทำให้นะตอนบ่าย พรุ่งนี้ไม่ค่อยว่าง แล้วคือสตรีเรียพิเศษอีกด้วย ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอามือดีกว่า อะไรกับฉัน มันฮีฮีสิ่งใด ทดแต่ความเย็น ที่จริงแล้วอะแก คือวันพุธฉันต้องมาเล่นอีกแก มันไม่ค่อยมีเวลาแก ยำนะคะถ้าเกิดว่าวันไหนปิดนะคะ จะลง วันละสองสามคลิปเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปไหน ถ้าถ้าถ้าเกิดว่า วันไหนไม่ว่างนะคะคือดิฉันจะ ไม่ลงเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็กะว่าจะลงอยู่แหละ เออวันนี้ลงดีกว่า แจ้งออกมาแล้วนะคะ ต้องมาหานะว่าเออ พี่ เฮ้ยทำไมคุณ คนสร้างช่องนี้ไม่ขยันลงคลิปเลยอะค่ะ เบียเบียเบียเด็กอะ อันที่ทุกคนเห็นนะ ช่วงนี้ง่วงมาก ไอเดน ตื้อแหละฉันอยากเล่นโอเค เอาแล้ว ยังลืมบอกอีกอย่างที่ซื้อเอ็ดก้ามาแล้วแก ซึ่งเป้าหมายต่อไปของฉันก็คือ ขอโทษค่ะอิ่มมากตอนนี้ กล้วย นี่นะคะ มาเล่นเนื้อเรื่องให้ดูแม่งเลยค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง อืม โอ้ใช่จริงด้วยปะโต นี่ นี่แหละคือคนขี่ชอรถ ป้า อุ้ยป้าป้าปรากฏตัวแล้วอุ้ยป้านมป้ายานมีงง มีเสียวสลังแปลกๆเออขอโทษค่ะ อุ้ยลุงลุงน่ารักอะ จริงๆนะแกคือแบบลุงน่ารัก ดูดิ เนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องกลีบดอกไม้สิคะขอโทษ ฉันไม่ค่อยได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เยอะแต่ฉันเรียนกูดวิทยาศาสตร์ วันนี้ เหยื่อที่ตายแล้วฟื้น อ่าเอาเนาะ อย่าบอกนะว่า กูอยากตอบคำถามอย่างเดียวอ่ะ กูไม่ได้อ่านนิยายเลย อ่าแบบ ฉันก็ต้องการจะไปเที่ยว อ่า ขอโทษนะคะ เพราะว่าอะไรนะ ดิฉันพูด ทำไมหน้าจอต้องสั่นด้วยแก แป๊บนึงนะฉันขอชาร์จแบตก่อน เออ สาธุสาธุขอให้บอกเป็นอีหยังไปเด้อ ถุย นี่ก็จะออกไปเที่ยว ที่หนึ่งหรอกว่ะ น่าตกทุกวัน วันนี้ก็ขอบ๊ายบายนะ บ๊ายบายค่ะ